ความหมายของเลขศาสตร์หมายเลข 37 ความหมายของเลขศาสตร์หมายเลข 37 พลังแห่งความสิ้นสูญวิบัติ หมายเลข 37 เป็นเลขร้าย เป็นกำลังของดาวบาปเคราะห์ หมายถึงการทะเลาะวิวาทขัดแย้ง ชีวิตไม่สดใส ทำสิ่งใดก็ยากที่จะเจริญ มีแต่อุปสรรคมาขวางกั้น ถ้าเกี่ยวข้องกับผู้ใด ให้พึงระวังการทะเลาะวิวาทความวิบัติอันรุนแรง การขัดแย้งกันจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ มีโอกาสถูกทำร้ายร่างกาย เกิด อุบัติเหตุ การผ่าตัด การพลัดพราก มีแต่ผลร้ายต่อชีวิต ชีวิตมีแต่มุมหักเห อยู่ตลอดเวลา มักจะขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยราบรื่น มักเกี่ยวข้องกับความตาย ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ชีวิตสมรสไม่แน่นอน ชีวิตต้องเริ่มใหม่อยู่เสมอ มักเกี่ยวข้องกับความตาย ชีวิตมีแต่ความขมขื่น ผิดหวัง อมทุกข์ บริวารนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ มีหนี้สินอย่างท่วมท้น ไม่ชอบให้ใครบังคับ ไม่ชอบให้ใครมาคอยจู้จี้ขี้บ่น ชอบแบกภาระของผู้อื่น แต่สติปัญญาดี เป็นคนรู้ง่ายแตกฉาน ระวัง โรคหัวใจ ความดันโลหิต อัมพฤกษ์อัมพาต Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ